สวัสดีครับอยู่ผม Nine Pachara นะครับครับวันนี้เราเกม LINE Rangers กันนะครับโอเคครับหลังจากคลิปแรกเนี่ยของวันนี้ของเรานะครับเราก็ได้เปิดตัวเกมใหม่ของค่าย LINE กันแล้ว และทีนี้นะครับเกม LINE Rangers ก็ได้ปิดเซิร์ฟปรับปรุงนะครับตอนที่เกมเกมตัวใหม่ของค่าย LINE เออเปิดตัวนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าในวันนี้นะครับมันมีอะไรที่ถูกปรับหรือว่าแก้ไขกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับที่ผมเห็นในประกาศนะคือเรื่องกิลครับเนี่ยมันเพิ่มมันเพิ่มเหรียญเขาเรียกว่าอะไรเหรียญกิลไหมเนี่ยมันเป็นเหรียญสีรูปตัว พี เป็นรูปโล่อย่างนี้ครับอันนึงแล้วก็มีกระป๋องฝั่งซ้ายข้างบนนะจะเป็น booster ในการเขาเรียกว่าอะไรใช้ในการตี guild raid guild war ได้นะแล้วเนี่ยตรงมุมขวานะครับจะมีรูปสัญลักษณ์เจ้าตัวนี้นะครับสามารถใช้ในการขอร้องของเขาเรียกว่าอะไรเราสามารถส่งให้เพื่อนได้นะอย่างนี้นี่ผมมีนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยส่งให้เราก็ได้เหรียญตัวนี้มายี่สิบเหรียญนะทีนี้พอเรามีเยอะเราก็ช่วยเพื่อนไปเลยมัน feel เหมือนขอของนะครับแล้วก็สามารถนี่ขอเพื่อนได้นะถ้าใครอยู่ในกิลด์เดียวกันนะก็กดขอและได้เลยส่วนนะครับก็คือทางขวามือก็มีอีเวนต์ก็ไม่อีเวนต์นะครับเป็นภารกิจเพิ่มเข้าใหม่เพื่อให้ได้เหรียญเหรียญระดับสนับสนุนนะครับแล้วก็เหรียญกิลนะส่วนนี้เพชรกิลนะครับผมต้องแยกแยะกันเลยนะอันนี้ก็ต้องทำทุกวันนะครับเพื่อได้เหรียญพวกนี้แล้วนะครับเหรียญพวกนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้นี่ครับตรงจุดแลกเปลี่ยนเลยมันมีการเพิ่มร้านค้าเข้าใหม่คือระดับการสนับสนุนนะครับเนี่ยนี่พลังโจมตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามวันของเฉพาะเนื้อหากิลนะครับผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้มันสามารถใช้ได้ทั้ง guild war guild raid ไหมนะแสดงผลใน guild war guild raid แล้วก็ event raid นะแสดงว่าเราสามารถใช้ใน guild raid หรือ guild war ได้ตลอดเลยนะหรือว่ามี collabo collabo raid นะ raid collabo อันนี้ก็บวกพลังชีวิตนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้เป็นบูธ guild raid นะมันจะมีของเยอะแยะมากมายครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือมันมีถุงเพชรนี่ครับสุ่มได้ถึง สองหมื่น เลยนะนี่มีถุงเพชรไม่พอนะครับมีถุงวัตถุดิบด้วยมีมีแร่อ่ามีเขาเรียกว่าอะไรทับทิมพวกแร่แร่ธาตุนะเป็นธาตุที่แบบว่าที่เราต้องใช้ในการอัปเดตหรือว่าเอาขึ้นเก้าดาวนะก็มีอยู่ในนี้นะแต่ใช้เหรียญเป็นเหรียญเหรียญเหรียญตากิวนะครับผมเหรียญกิวนะเนี่ยมี rune ด้วยทั้ง rune สี่ดาว rune ห้าดาวก็มีอยู่นี่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับที่น่าแปลกใจมากคือมีถุงกาชานะครับผมแล้วถุงกาชานี้เริ่มจากสิบ สิบใบเลยนะถือว่าเยอะเลยนะครับถ้ามาสุ่มกาชาได้นี่เทียบเท่าหนึ่งร้อยรูบี้เลยนะไม่พอครับมีขนนกด้วยนะเริ่มต้นจากร้อยนะครับไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเลยโหดูดิครับมีมีโหมดมี booster โหมด hard ด้วยนะคือแบบใช้ในโหมด hard อันนี้แล้วก็สามารถซื้อใช้เองได้นะ นี่ก็มีเพชรกิวครับนี่ ห้าพันเลยนะจะใช้เหรียญเพชรตัวนี้แค่หกร้อย หกร้อยนะครับ นี่มีกล่องสุ่มด้วยนะนี่อันนี้ก็หีบนี่หีบหีบเลือกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เลือกได้เลยนะ แต่ประเด็นคือครับไอ้พวกที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือนี่ขนนกเนี่ยขนนกเอย ตั๋วกาชาเอยแร่วัตถุดิบอะไรต่างๆนี้หรือว่าเพชรกิวนี้ ต้องเป็น หัวหน้ากิวเท่านั้นนะครับที่จะซื้อได้เนี่ยจะลองกดซื้อให้ดูนี่มันจะขึ้นว่าซื้อได้เฉพาะหัวหน้ากิวและรองหัวหน้ากิวเท่านั้นครับ ผมมองว่าในตอนนี้ตัวเกมนะครับทำให้ระบบกิลมันน่าเล่นมากขึ้นแล้วอยากให้ทุกคนหันมาสนใจในระบบกิลมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเรายิ่งอยู่ในกิลที่มีคนเล่นเยอะนะแล้วแบบว่าหัวหน้ากิลก็แบบเป็นงานหน่อย เราก็จะรับของรางวัลจาก กิลด้วยนะเนี่ย อันนี้ผมก็ได้มานะผมจะตีกิลให้ดูนะ หลักของรางวัลผมไม่มั่นใจน่าจะเปลี่ยนใหม่นะผมขออนุญาตดูนะเปิดให้ดูเลย มันจะแจกเหรียญตรงนี้ไหมอ่ะไม่แจกนะของรางวัลจะเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยนะ โอเคเดี๋ยวมาลองตีกิลเลตสักหนึ่งแมตช์นะ เพื่อที่จะให้ดูว่าเราได้ของอะไรบ้าง ในการตีกิลเลตครั้งหนึ่งก็ช่วยเหลือเพื่อนนะครับผม มานี่ก็เป็นเจ้า ซีในตำนานกับเจ้าตัวนกฟีนิกซ์นะ แต่ในอัปเดตครั้งนี้ครับเป็นอัปเดตประมาณกลางเดือนก่อนจะสิ้นเดือนของเดือนนี้นะ ซึ่งเดือนนี้ก็เงียบๆเหงาๆหน่อยนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแต่มีการอัปเดตขึ้นมานี้แต่ในการอัปเดตนี้นะครับไม่เพียงอัปเดตแค่กิลนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า มันอัปเดตอะไรบ้างผมได้ลองไปเช็คดูหน่อยแล้วว่าก็ถือว่าเหมาะสำหรับมือใหม่และแบบว่าคนที่แบบ ต้องการตัวนะ ผมว่ามันก็โอเคเลยนะครับผมมันโอเคเลยนะ โอเคเรามาตีกิลเลตครบแล้วนะแล้วก็มารับของรางวัลในกิลเลยนะครับผม เนี่ยตรงนี้นะแล้วก็รับไป นี่ ถ้าใครมาทำนะนี่เหรียญตรงฝั่งซ้ายมือนะเหรียญกิลก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เหรียญตรงนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพื่อแลกของ ตรงนี้แล้วก็ ขอได้นะใครอยากขาดอะไรก็ได้ ส่วนอีกที่หนึ่งนะ ผมเห็นนะว่ามันจะเป็นบั๊กนะครับผมนี่ ในด่านเสียพิเศษนะ ถ้าเรากดตัวตัวนี้นะคูณเนี่ย ปกติมันก็จะตันให้เราที่สามนะแต่เราสามารถกดได้รัวเลยเห็นไหม แต่ถึงเรากดรัวไปถึงเล่นเป็นร้อยตาเท่าไหร่แต่เล่นจริงๆมันก็จะเขียนว่าตีทวีคูณที่เรียกคือคือคูณสามนะครับก็คือมันเล่นได้แค่สามตาเหมือนเดิมแต่ผมมองว่ามันแค่จะเป็นบั๊กนะครับผม โอเคนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่มันขึ้นมา ส่วนจุดไฮไลท์เลยนะครับก็คือ step หลักนะ เป็นการอัปเดตที่ผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือว่าเป็นอัปเดตที่เวอร์มากเลยนะ คือมันมีไอเทมใหม่มานะครับเนี่ยนี่เริ่มจากด่านเริ่มตั้งแต่ด่านยี่สิบเอ็ดเลยนะ ไอเทมใหม่มีคือชื่อว่าตั๋วลดเวลานะ อย่างนี้ตั๋วลดเวลาสามสิบนาที อันนี้ก็สามสิบนาทีครับถามว่าใช้ยังไงนะนี่ใช้ในห้องวัตถุดิบนะ สมมติว่าเราผลิตอย่างนี้ใช่ไหมเรากดเข้าไปปุ๊บกดดำเนินการให้เสร็จสิ้น นี่ เราสามารถดูโฆษณาได้ไม่พอเราสามารถใช้ตั๋วนี้ลดได้นะ สูงสุดถึงสามชั่วโมงเลยนะครับ และของพวกนี้นะหาได้จาก step หลักเลยนะ ผมเอาให้ดู step หลักก็เริ่มหาได้จากด่านที่ผมบอกด่านที่สิบเอ็ดนะครับก็ไล่ขึ้นมานะ แต่ไม่พอนะมันยังแจกเจ้าตัวเจสสิก้านี้ด้วยนะนี่เจสสิก้าชุดแดง ถ้าใครไปไล่เคลียร์ตั้งแต่ ข้างล่างขึ้นมานะครับมันจะแจกนี่เจสสิก้าชุดแดงตัวเจ็ดดาวตัวเจ็ดดาวขึ้นมาแล้วแล้วก็จะมีของเจ้าตัว ลด cooldown ในการผลิตของในห้องทดลองนะนี่ไล่ขึ้นมานี่ทิ้งด่าน หนึ่งร้อยหกสิบสามเออหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับก็เป็นตัวแปดดาวเลยนะ agent ขาวนี่ขึ้นมา ก็ใครที่ยังไม่มีตัวตัวนี้ พี ร้อย Max หรือว่าทำเป็น เก้าดาว Max นะครับก็สามารถเก็บพวกนี้ขึ้นไปได้ แต่นะครับถ้าใครกลัวที่จะทำเก้าดาว Max ไม่ได้ ใน step บอสครับ เนี่ย มีเจ้าตัวนี้ drop อยู่นะ และเป็นแบบว่าโอกาสอยู่ข้างหลังเนี่ยนะเขา ก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะสำหรับใครที่โอ้มีมีทุกด่านเลยนะ สำหรับใครที่จะ เริ่มเล่นใหม่แล้วแบบหาตัวทำ พี ร้อยเก้าดาว Max อะไรอย่างงี้นะซึ่งตัวมันก็ทำไม่ยากด้วยนะดูดิเห็นไหมมีหมดเลย ถึงจนด่านถึงด่านสี่ร้อยสี่สิบสี่นะนี่ ข้างบนนี้ก็จะแจกเป็นเจ้าตัวนี่ agent นะ แต่เขาเรียกว่าเป็น agent ร่าง ultra นะยิ่งทำเป็นเก้าดาว max เร็วกว่าเดิมอีก ในด่านสี่ร้อยสี่สิบสี่ครับก็มีแจก agent เหมือนกันแต่เป็น agent ของเจ้าตัวแปดดาวธรรมดาแล้วก็ลด cooldown ผลิต สามสิบนาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่อัปเดตมาใน patch นี้นะในอัปเดตครั้งนี้นะ แล้วมาอย่างสุดท้ายครับที่ผมตกอกตกใจมากเลยนะคือการ เลือกอัตราทวีคูณครับจะอยู่ฝั่งขวามือ ก่อนตรงนี้นะ เรากดไปเนี่ยมันสามารถมันก็บอกว่าไม่สามารถใช้ไอเทมพวกนี้ได้ในการทวีคูณนะ แล้วกดไปมันไม่ถึงคูณสิบเลยนะครับเนี่ย แล้วขนนกเราแปลว่าขนนกในในตาหนึ่งก็ใช้อยู่ที่วันแปดใช่ไหมก็คูณสิบเข้าไป ก็เท่ากับแปดสิบนะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูตาหนึ่งนะผมได้ลองมาแล้วมันเป็นอะไรที่เวอร์วังมากเลยนะครับผม เนี่ยสำหรับสายฟาร์มนะ ใครจะฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี โอ้โหผมว่าฟาร์มขึ้นได้สบายมากๆเลยนะ เราก็เล่นปกติไปเลยครับแต่พอจบเกมเท่านั้นแหละของรางวัลที่เราได้มันก็จะทวีคูณเพิ่มตามที่เราคูณไปนะเหมือน feel เหมือนด่านวิ่งเลยนะครับผม นี่มันจะขึ้นทางซ้ายมือครับว่าเป็นทวีคูณสิบนะ คนนกก็จะใช้เยอะหน่อย แต่ผมยังก็ยังเห็นว่ามันยังใช้ได้ในด่าน step หลักนะ เซ พี พี ยังไม่เห็นไอเซพิเศษยังไม่เห็นขึ้นมาว่าใช้ได้เลยนะ อ่ะ พอเราจบเกมนะครับ ดูของที่เราได้นะ อันนี้ผมจะกดแบบว่าปกตินะเลเวลเราก็คูณสิบด้วยนะ ผมจะกดแค่ครั้งเดียวนะที่ผมปกตินี่ ถ้าเล่นเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราจะได้ของพวกนี้นี่ ได้มูลได้มงนี่ เงินก็ได้ตกที่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับ แต่ถ้าใครมี พี ร้อยนะครับ พี ร้อยสองทีมเลยนะ มันจะพิเศษมากเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย ได้ขึ้นมาคูณตัวรัวๆเลยครับ แล้วของแบบ ถ้าเราจะฟาร์ม rune ใช่ไหม เราใช้เวลาแป๊บเดียวครับในการฟาร์ม rune ที่เราที่เราอยากได้ เพื่อมาอัพตัวนะ เราก็จะได้ตัวทั้งตัวเจ็ดดาว ตัวหกดาว หรือตัวเจ็ดดาวที่เราต้องการทำเพื่อเอา ruby ในสะสมแล้วก็ทำได้เลยนะ เนี่ย อันนี้คลังผมเต็มอีกแล้ว แล้วมันมีโอกาส drop เจสสิก้า Agent ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขายออกให้ดูก่อนนะ ตอนที่เราที่ผมไปเล่นมาผมก็นี่แหละผมได้ขายเนี่ย ผมได้เจสสิก้า Agent ด้วยนะ เนี่ยมันก็มีโอกาส drop นะในตัวนี้ ใครที่อยากได้ก็ไปทำฟาร์มเลยนะ อยู่ใน step หลักเลยครับ จัดทีม พี ร้อยสักสองทีมแล้วก็ ทำแบบว่าพอดีฟาร์มเวลไปในตัวเลยนะ แต่คูณสิบนี่เราไม่สามารถใช้เพื่อนหรือใช้ item ได้เลยนะ อ่าผมเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เผื่อมันได้เจสสิก้า Agent มา ผมก็มองว่าในการอัปเดตครั้งนี้เป็นอัปเดตใหม่ที่ดีมากเลยครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าขี้เกียจเล่นนะครับ แล้วว่าอยากได้มีตัว พี ร้อย หรือว่าตัวเก้าดาว max ประดับทีมสวยๆนะ ตัวเจสสิก้า Agent นี่ก็เคยแจกในช่วงครบรอบ ผมจำไม่ได้นะว่า เก้า ปีครึ่งหรือว่าตอน เก้า ปีนะ มันแจกมาให้ทำเป็น เก้า ดาว max ไม่พอยังทำให้เป็น พี ร้อยได้นะ ตอนนั้นผมก็เก็บแล้วก็มาทำเป็น พี ร้อย ผมจำว่าตอนนั้นมันแจกเป็นเจ้าตัว เอ่อ Agent เป็นร่าง ultra นะครับ ก็เอามาเรื่อยๆ ตีบวกกันใช้มาแปดสิบตัวครับ ถึงจะได้เป็น เก้า ดาว max นะ โอเค จบแล้วก็กดเข้าไปแล้วครับนี่ มันก็ไม่ได้นะ นี่ ถ้าของตัว Agent ก็จะมีโอกาส drop อยู่นะครับผม ผมมองว่าก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ในการลดระยะเวลาในการในการเล่นเกมนี้มากขึ้นเลยครับ อ่ะ อ๋อทีมผมเต็มละ แล้วเขายังบอกอีกนะว่าในจุติอ่ะ น่าจะมีนะ แต่ไม่มั่นใจว่าใช้ได้ไหมผม ก็ยังไม่ลองเข้าไปดูเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูดูนะ โอเคมาในจุติเลือกมาด่าปกตินะ เนี่ยจุติจะมีอัตราทวีอัตราทวีคูณแค่หนึ่งนะครับ มันไม่ได้คูณสิบเหมือนเจ้าตัว step หลักนะ โอเคแสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะ โอเค ส่วนเจ้าตัวที่เราได้มาลดระยะเวลานะจะลองใช้ดูเลย เนี่ยผมได้มา สามสิบ นาทีแปดอันนะ ใช้ไปเลยแปดชิ้นครับ นี่ หายไปเลยนะครับ สี่ชั่วโมง ที่เราต้องรอ เราก็เลยไม่ต้องรอไปเลย สี่ชั่วโมง ก็ใครที่จะเร่งใช้ของก็สามารถไปฟาร์มได้ครับ เลเวลเราก็จะเพิ่มทวีคูณมากด้วยครับ โอเคครับสำหรับการอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ผมก็เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ